Power App วันนี้เราจะมาทำฟีเจอร์ในการอัปเดต status ของแอดมินนะครับผมสมมติเราเป็นแอดมินเนาะเราเข้าไปที่โหมดแอดมินนะผมเราจะเห็นว่าเคสงานไหนที่เรารับมาแล้ว มันก็จะอัปเดต status เป็นรับทราบดำเนินการเนาะสมมติเราจะเข้าไปแก้ไขอย่างเงี้ยเราเห็นว่าเคสเนี้ยยังไม่ได้ดำเนินการเราก็กดเข้าไปนะผมเราก็จะเห็นว่าเห็นมาตั้งแต่นี้แล้วว่า user เป็นใครนะผมอยู่ site ไหนปัญหาที่แจ้งมาคืออะไรเราก็โทรไปหา user สมมติเราแก้ไขงานเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็มาอัปเดตตรงนี้ว่าเราแก้ไขงานเสร็จแล้วนะ status ตรงนี้ก็จะถูก fix ไว้เลยนะว่าต้องเป็นสำเร็จเท่านั้นนะผมแล้วก็เวลาตรงนี้ก็จะถูกกรอกอัตโนมัติว่าเป็นวันที่เท่านี้เวลาเท่านี้3ทุ่ม35นี่เห็นไหม3ทุ่ม35อันนี้มันเป็น36เนาะเลยมานิดนึงจากที่ผมอัดคลิปนะครับผมก็จะตรงเป๊ะๆแบบนี้เลยนะผมพอเรากดอัปเดตปุ๊บ status ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสำเร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ TI-TEAM Channel อีกเช่นเคยนะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนของโปรเจกต์ Power App อีกเช่นเคยเนาะเป็นแอปที่ชื่อว่า IT Help Desk นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วหรือว่า part ที่แล้วเนี่ยเราทำเกี่ยวกับพอเรากดตรงนี้เข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็น job ที่เรารับเคสงานมาทั้งหมดนะครับผมทีนี้เราจะมาทำปุ่มอัปเดตเนาะสมมุติเรารับเคสงานมาประมาณนี้ปุ๊บพอเรารู้ว่าเคสงานที่เรารับมาปุ๊บยังมีระบบรับทราบดำเนินการอยู่เราก็สามารถกดคลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขว่างานเราเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปหน้านี้ไปเลยแล้วกันเนาะ duplicate หน้านี้ไปเลยแล้วกันนะผมปุ๊บนะผมแล้วก็ duplicate หน้านี้ไปนะผม ตั้งชื่อหน้านี้ว่าเป็น update status นะครับผม update status นะครับผมโอเค แล้วก็มาลบอันนี้ออกนะผมลบอันนี้ออกลบอันนี้ออกด้วยนะผมลบอันนี้ออกด้วย refresh ก็น่าจะลบออกนะลบออกหมดเลยเปลี่ยนตรงนี้เป็น update status แล้วกันจะได้รู้ว่าหน้านี้คือหน้า update status นะครับผมโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวนะลบออกได้ไหมคลิกตรงไหนว่าโอเค delete นะผม delete ออกนะผมแล้วก็ add form มา form หนึ่งนะ insert form นะผม form edit แล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาตรง property นะผมเลือกตรงนี้เป็น IT Help Desk นะครับผม property IT Help Desk เนาะซึ่งฐานข้อมูลเนี่ยมันมาอยู่แล้วแหละครับผมเรา add ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมก็รอฐานข้อมูลมันอัปเดตเนาะมันจะเป็น form มานะผมมาใส่พื้นหลังเป็นสีขาวแล้วกัน พวกนี้จะได้เด่นขึ้นนะโอเค เราก็มาเลือกว่าเราจะเอาอะไรมาโชว์บ้างนะผมเราจะเอาอะไรมาอัปเดตบ้างนะผม ก็ edit field ตรงนี้ผมเอา attachment ออกแล้วกันไอเนี้ยไฟล์นี้เนาะก็ remove ออกไปนะผม เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะครับผมแล้วก็อันนี้คือ form 1เนาะเราจะให้เวลาเรากดตรงเนี้ยให้มันวิ่งไปหน้า update status เมื่อกี้นะผมแล้วก็มาเลือกตรง gallery ตรงนี้อันไหนหนึ่งก็ได้นะผมแล้วก็มาเลือกตรง advanced ตรงนี้นะผม navigate ตรงนี้ให้มันวิ่งไปหน้า update status นะผมก็คือหน้าเมื่อกี้แหละนะครับผมพิมพ์ใหม่เลยก็ได้นะโอเค Navigate นะครับผม navigate update status วงเล็บปิดนะครับผม ลองกด run ดู เราจะมาลองกดปุ๊บดูนะครับผมปุ๊บมันก็จะวิ่งไปหน้า update status เมื่อกี้นะครับผม แล้วถามว่าทำไมมันไม่โชว์ข้อมูลนะครับผมโอเค ผมลืมบอกเนาะเรากดกลับไปก่อนครับผม ไปหน้านี้ไปใส่เพิ่มเติมตรงนี้นิดหนึ่งครับผม ใส่เป็น คอมมากั้นไว้นะครับผม แล้วก็ screen transition นะครับผม แล้วก็เป็น dot นะครับผม dot แล้วก็ none นะครับผม none ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่หน้า update status เหมือนเดิมนะครับผม มาคลิกที่ฟอร์มตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาใส่ตรง item ตรงนี้นะครับผม ว่าอันนี้แกลเลอรี่ชื่ออะไร แกลเลอรี่ชื่อแกลเลอรี่1_1ครับผม เราก๊อปมาเลยนะครับผม update status นะครับผม ก็ใส่ตรง item เมื่อกี้อยู่ไหนวะเลือกฟอร์มก่อน แล้วก็เลือก item นะครับผม gallery 1 dot selected นะครับผมปึ๊บนะครับผม เวลาเราเลือกปุ๊บมันก็จะโชว์ข้อมูลที่เราต้องการเนาะข้อมูลที่เราคลิกเมื่อกี้แหละนะครับผมผมลองมาที่หน้าแอดมินนะ ลองดูกด play ลองคลิกอันนี้ดูเนาะขอลงโปรแกรมเนี่ยซอฟต์แวร์กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะโชว์เป็นปัญหาซอฟต์แวร์ขอลงโปรแกรม ก็จะดึง record ของที่เราคลิกมาเรียบร้อยผมก็จะมี status ประมาณนี้นะผมทีนี้เรามาใส่ปุ่มบ้างครับผม เรามา add ปุ่ม insert button ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะ2 button แล้วกันนะครับผมผมใส่ข้างนอกแล้วกันเนาะอันนี้เป็นปุ่มอัปเดตแล้วกัน ที่จริงไม่ต้องมีปุ่มนี้ก็ได้นะ เอาปุ่มแค่ปุ่มอัปเดตแล้วกันนะครับผมก่อนเราจะมาทำปุ่มอัปเดตเราไปเลือก field ดีกว่าว่าเราจะแก้ไข field ไหนบ้างนะครับผมเรามาเลือกที่ฟอร์มนะผมแล้วก็มาดูว่าเราจะเอา field ไหนที่เราควรจะแก้ไขหรือว่าอัปเดตบ้างนะผมอย่าง title เนี่ย อันเนี้ยมัน run อัตโนมัติอยู่แล้ว เราไม่ต้องเอาเนาะเราก็รีมูฟออกไปนะครับผม size เราน่า user น่าจะกรอกถูกอยู่แล้วเนาะอันนี้แล้วแต่คนนะว่าจะเอาไว้หรือเปล่านะผมบางทีเราอาจจะอยากแก้ไขไซส์เผื่อ user กรอกมาผิดอย่างเงี้ยแล้วก็ความสำคัญอันนี้เราอาจจะอยากแก้ไขด้วยนะผมประเภทปัญหาอันนี้เผื่อ user แก้เอามาผิดเนาะแล้วก็ให้เราแก้ไขด้วยเอาไว้แก้ไขด้วยนะผมปัญหาที่แจ้งก็เอาไว้ประมาณนี้ก็ได้แผนกเนี่ยก็เอาไว้ดูเบอร์โทรเอาไว้ติดต่อกลับ เวลารับเคสงานอย่างเงี้ย อันนี้เวลารับเคสงานเราไม่ต้องเอานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำ flow ให้มันกรอกข้อมูลเองอัตโนมัตินะผมแล้วก็รีโมทออกไปนะครับผมการแก้ปัญหาอันนี้ การแก้ปัญหาผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นนะผม multi นะครับผมเราจะได้พิมพ์ช่องใหญ่ๆหน่อยเนาะนี่เห็นไหมช่องมันจะเพิ่มขึ้นเป็นช่องใหญ่นะครับผมแล้วก็สถานะตรงนี้เอาไว้อัปเดตแล้วกันเนาะว่า สมมติเคสเนี้ยเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เข้ามากดอัปเดตสถานะตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็วันที่ดำเนินการเสร็จในส่วนของวันที่ดำเนินการเสร็จอันนี้เราจะเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเอาอะไรออกอีกได้บ้างนะผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผม IT เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ IT เนี่ยอันนี้เอาออกนะเพราะว่ามันบันทึกอัตโนมัติอยู่แล้วสำหรับวันที่ดำเนินการเสร็จนะผมจะให้ ฟอร์มตรงนี้มันบันทึกอัตโนมัติเนาะคือมันโชว์อัตโนมัติเลยว่าให้มันโชว์วันที่ณขณะนั้นที่เราจะมาอัปเดต field นี้นะผม แล้วก็เวลาณขณะนั้นด้วยนะผม เราก็มาคลิกที่ตรงวันที่ดำเนินการตรงนี้ครับผม เรามาเปลี่ยนตรงนี้ครับผมเดี๋ยวนะก่อนที่เราจะแก้ไขเราต้องมาคลิกขวาแล้วก็ unlock ก่อนเนาะ ก็จะแก้ไขได้นะผมโอเค แล้วก็มา ปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะผมให้มันเป็นสีเขียวเรามาใส่ตรงนี้เป็น today ครับผม today ก็คือวันนี้นะครับผมแล้วก็วงเล็บเปิดปิดนะครับผม มันก็จะกลายเป็น วันที่1เดือน8นะครับผมอันนี้ ของผมวันที่กับเดือนมันจะสลับกันนิดนึงเนาะมันจะเป็นวันที่1เดือน8 2022เนาะแล้วก็เวลานะผมเวลาในส่วนเวลาของตรงนี้จะเป็นชั่วโมงนะผมเรามาเลือกตรงชั่วโมงก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น default นะครับผม default เนาะแล้วก็ ถ้าใครไม่อยากลบอันนี้ก็คอมมาเขาเรียกอะไร slash slash ไว้ก็ได้นะผม2ครั้ง เผื่อจะเก็บไปดูทีหลังเนาะ โอเค แล้วก็มาใส่โค้ดนี้เข้าไปครับผมพิมพ์ตามผมนะนี่โค้ดนี้นะครับผม แล้วก็พิมพ์แล้วก็ตรงนี้จะเป็น hour นะครับผมก็คือชั่วโมงเนาะนี่เทคตรงนี้ปุ๊บมันก็จะโชว์ว่าตอนนี้3ทุ่มนะนี่ตรงนี้ของผม3ทุ่มเห็นไหม ทีนี้อันต่อไปนะผม เพื่อนๆน่าจะเดาออกก็แหละไอนาทีเนี่ยจะเปลี่ยนยังไงนะผมก็มา เลือกตรงนาทีตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น default แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็น back slash slash ไว้เนาะ ใส่ตรงนี้เป็นอะไร ใส่ตรงนี้เป็นปุ๊บก๊อปมาวางเลยแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น minute นะครับผม minute ปุ๊บมันก็จะเป็นนาที3ทุ่ม25นาทีเป๊ะนะครับผมวันที่1เดือน8เวลา3ทุ่ม25นาทีนะครับผมเดี๋ยวก่อนเราจะไปอัปเดตเนาะเราต้องมาทำ submit form ก่อนเนาะเวลาเรากดปุ่มนี้ปุ๊บให้มันอัปเดตนะครับผมอัปเดตฟอร์มนี้ก็คือ submit form submit form ก็คือฟอร์ม1ชื่อฟอร์มนี้เนาะนี่ฟอร์มนี้ชื่อฟอร์ม1นะครับผมนี่มันอยู่ตรงนี้นะผมฟอร์ม1เราก็ก๊อปไปก็ได้ แล้วก็มาเลือกตัวนี้เป็น submit form 1นะครับผม แล้วก็วงเล็บปิดไปนะครับผม submit แล้วไงต่อให้มันnavigate ได้ไหม comma ได้ไหมน่าจะเป็น semicolon นะครับผม navigate กลับไปที่หน้า admin นะครับผมกลับไปที่หน้า admin นะครับผมลองดูสมมติยกตัวอย่างในกรณีที่ผมรับเคสงานเคสนี้มานะครับผมก็คือ เป็นเคสงานขอลงโปรแกรมเนี่ยปุ๊บนะครับผม พอเรากดรับทราบดำเนินการ พอเราเห็นว่าเคสเนี้ย เรากดมาเรียบร้อยแล้วปุ๊บ status เปลี่ยนเป็นรับทราบดำเนินการจากเปิด ticket เนาะกดเข้าไปดูนะผมแล้วก็ดูว่าใครเป็นคนขอเคสงานมา user ชื่ออะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยอย่างเราเห็นแล้วเนี่ยว่า user ชื่ออะไรเราก็กดเข้าไปนะผมก็จะเห็นว่าuser คนนี้สถานที่ตรงนี้ถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกก็เปลี่ยนเป็น site A อย่างเงี้ยความสำคัญเคสนี้เป็นยังไงเคสนี้กลางสูงต่ำถูกไหมก็ถูกปกติ แล้วก็ ปัญหาที่เขาแจ้งมาคือซอฟต์แวร์ก็ถูกปกติขอลงโปรแกรมอะไรล่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบอร์โทรอะไรปึ๊บสมมติเราแก้ไขเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน status ว่าตรงนี้เป็นสำเร็จก็ done ไปแล้วกันนะครับผม done ไปแล้วกัน done นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ที่จริงเราสามารถ fix ตรงนี้จากรับทราบดำเนินการเนี่ยเป็นคำว่าสำเร็จเลยเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนหลายครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะ config ตรงนี้ให้มันเป็นคำว่าสำเร็จโดยอัตโนมัตินะผมเราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนเนาะ เรา ก็คือกรณีที่เราจะกดเข้ามาหน้านี้ได้เนี่ยเราจะมากดปุ่มอัปเดตเนี่ยเคสเนี้ยต้องสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราถึงจะกดปุ่มอัปเดตนะครับผม แล้วก็มาเลือก field นี้นะครับผม ตรงฟอร์มตรงนี้ field นี้ผมเลือกมาแล้วก็หาคำว่า default ครับผม default select item นะครับผม ครับผม ปลดล็อกก่อนเนาะอย่าลืม unlock ก่อนนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้ก็คอมมาไว้นะครับผมใส่โค้ดคำใส่โค้ดอันนี้ครับผม ปึ๊บนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นโค้ดไหมเป็นปีกกาเปิด value แล้วก็ colon นะครับผมแล้วก็ double quote 2อันครอบไว้เป็นคำว่าสำเร็จแล้วก็ปีกกาปิดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าสำเร็จโดยอัตโนมัติเนาะ เรามากด run ขึ้นมานะครับผมลองดูนะกดเข้ามาปุ๊บนะตรงนี้กลายเป็นสำเร็จอัตโนมัติ เราจะเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ว่าผมให้ default มันเป็นสำเร็จอัตโนมัติ แล้วก็เวลาตรงเนี้ย สมมติรับเคสมาประมาณนี้ปุ๊บนะครับผมก็มากดสำเร็จตรงนี้นะผมก็ดูเวลานะว่ามันจะอัปเดตตรงกับเราที่เรากดนะครับผมก็คือ อันนี้เหมือนเวลาผมไม่อัปเดตเนาะลองใหม่ลองใหม่ เหมือนต้อง มีปุ่ม refresh หรือเปล่านะกดเข้าไปครับผมโอเค ต้องมีปุ่ม refresh ให้เวลามันตรงเนาะเดี๋ยวเราแถมปุ่ม refresh มาแล้วกันนะครับผม ก็ไปเอาจากหน้านี้มาแล้วกันนะครับผม ปึ๊บนะครับผมมาแล้วก็กดเข้าไปเนาะแล้วก็มาวาง ปุ่ม refresh ตรงนี้นะครับผม <coughs> เพื่อให้แบบสมมติว่ากรณีที่เวลาเราไม่ตรงเนี้ยเราสามารถกดปุ่ม refresh ตรงนี้ได้ให้เวลามันตรงนะ สมมติตอนนี้เวลาผม 30 แล้วเห็นไหมผมจะลองกดปุ่ม refresh ดูปุ๊บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 30 อัตโนมัติ ผมไม่แนะนำดีกว่านะ เพราะว่าเดี๋ยว field ตรงนี้มันเปลี่ยนเห็นไหมเมื่อกี้ field จากที่เรากดซอฟต์แวร์มาเนี่ยปุ๊บพอเรากดปุ่ม refresh ปุ๊บตรงนี้เปลี่ยนอัตโนมัติเห็นไหม ก็ไม่ต้องเอามาแล้วกันนะโอเค ไปกดจากข้างนอกมาแล้วกันนะครับผม เอาใหม่นะครับผมกดปุ่ม refresh นะครับกดเข้าไปนะครับผม ก็ตรงนี้เป็นสำเร็จอัตโนมัติแก้ปัญหาก็คือ done เสร็จเรียบร้อยนะผมกดอัปเดตปึ้ง จากขอลงโปรแกรมตรงนี้แก้ไขสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมแล้วก็ในกรณีที่แบบ อยากปิดนะครับผมอยากปิดแบบ field เนี้ย แบบไม่อยากให้แบบแก้ไขได้อย่างเงี้ยเราก็มาเลือกที่ฟอร์มนั้นๆนะผม field หรือฟอร์มนั้นๆที่เราต้องการปิดนะครับผมสมมติไม่อยากแก้ไขตรง ขอลงโปรแกรมนี้แล้วกันปัญหาที่แจ้งนะผมก็ unlock ก่อนนะผมแล้วก็มา เปลี่ยนตรงนี้เป็นโหมด disable นะผม disable mode disable mode นะผม disable mode โอเค แล้วก็ใส่คำว่า disable นะผมอันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะอยากปิดก็ได้เหมือนกันนะผมปึ๊บ ตรงนี้ก็จะไม่สามารถแก้ไขได้เห็นไหมไอทีคนอื่นก็จะไม่สามารถแก้ไขได้นะผมก็คือให้มัน fix ไว้อย่างนี้เลยนะผม สามารถเอาทำไว้กับพวกนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้ก็ unlock ไปนะผมแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น disable mode แล้วก็ใส่เป็น disable มันก็จะถูกล็อกไว้โดยไม่ให้เราแก้ไขนะครับผมอันอื่นก็แก้ไขได้นะ อย่างผมเนี่ยเปลี่ยนเป็นไซส์ A อย่างเงี้ยพอผมอัปเดตแบบอัปเดตปกตินะผมพอกดเข้าไปดูปุ๊บตรงนี้ก็ถูกแก้ไขเป็นไซส์ A นะครับผมพวกอื่นก็จะถูก fix ไว้ไม่ถูกแก้ไขนะครับผมเดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยว คลิปมันจะยาวเกินไปนะผมโอเคเดี๋ยว มาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะผมจะทำไปเรื่อยๆแหละจะทำจนกว่าผู้ชมจะเบื่อแล้วกันเนาะสำหรับตัว Power App นี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีตัวทีเด็ดเนาะก็คือกับตัว Power Automate หรือว่า Flow ที่ผมบอกว่าเวลา User แจ้งเคสมาปุ๊บให้มันลงเวลาเองว่าแจ้งมาตอนไหนเวลา IT เป็นคนกดรับเคสงานปุ๊บให้แจ้งลงเวลาเองเลยว่ารับงานตั้งแต่ตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เป็นทีเด็ดจริงๆ Power Automate นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันโอเคผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครมีปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ